หลุยส์ ซัวเรซกองหน้าจอมถล่มประตูของแอตเลติโกมาดริดนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงกองหลังที่ทำให้เขาเจองานยากมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมาครับ โดยหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยนะครับได้ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดดาวยิงแห่งยุคและเพิ่งจะทำสถิติซัดไปครบ ห้าร้อย ประตูในอาชีพการค้าแข่งของเขาด้วย โดยในการลุยโปรแกรมบอลที่ผ่านมาครับหลุยส์ ซัวเรซเคยเล่นงานแนวรับคู่แข่งมาแล้วมากมายครับแต่ว่ามีกองหลังอยู่รายหนึ่งครับที่ตัวเขาเองออกมายอมรับว่าผ่านด่านได้ยากที่สุดเท่าที่เคยเผชิญหน้ามานะครับคือใครเอ่ยนั่นก็คือเตียโกซิลวาปราการหลังตัวเก่าของเชลซีนั่นเองครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลและก็บาร์เซโลนาอย่างหลุยส์ ซัวเรซนะครับออกมาบอกว่ากองหลังที่สร้างปัญหาให้ผมได้มากที่สุดและผมเคยดวลกับเขาอยู่หลายครั้งก็คือเตียโกซิลวาเขาเป็นกองหลังที่น่านับถือซึ่งผมเองก็ชื่นชมเขาเสมอมาครับสำหรับเตียโกซิลวาถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังระดับตำนานของทีมชาติบราซิลครับโดยคว้าแชมป์มากมายร่วมกับสโมสรเอซีมิลาน เปแอสเช แล้วก็มาลงเอยกับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับโดยซิลวาครับลงสนามให้กับสิงโตน้ำเงินครามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าแข้งวัย สามสิบหก ปีไม่ได้ลงเล่นเลยครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากตัวเขานะครับมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขานั่นเองนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ เอฟ พี ด้วยครับ